สวัสดีครับวันนี้มีร้านอาหารอีสานแซ่บๆเปิดใหม่มาแนะนำนะครับชื่อร้านฝากมารุมปทุมธานีตรงนี้คือสาขา4แล้วนะครับแน่นอนว่าถ้าไม่อร่อยเนี่ยคงไม่มีหลายสาขาแน่นอนตรงนี้เพิ่งเปิดมายังไม่ถึงเดือนเลยนะครับร้านอยู่ริมถนน346เลยโรงพยาบาลกรุงสยามเซนคาร์ลอสขึ้นไปทางเทคโนปทุมนะครับเลยปั๊มปตทมานิดเดียวสังเกตทางซ้ายมือร้านหาไม่ยากครับมีครกยักษ์ตั้งเด่นเป็นสง่าแบบนี้ต้องมีส้มตำขายแน่นอนครับที่นี่เขามีสโลแกนด้วยเขียนว่าครบรสสดสะอาดอาหารถูกปากต้องฝากมารุมนะครับก็ตามชื่อร้านเลยฝากลูกค้ามารุมร้านเขาหน่อยครับร้านกว้างขวางบรรยากาศดีที่จอดรถเยอะตัวร้านก็จะเน้นธรรมชาติครับเป็นไม้แล้วก็มีหลังคามุงจากตอนกลางวันก็ลมเย็นสบายไม่ร้อนเลยครับมีสะพานให้เดินเล่นชิลๆด้วยที่นั่งก็มีหลายโซนครับเป็น outdoor ทั้งหมดเมนูอาหารก็มีหลากหลายครับส้มตำไก่ย่างอาหารไทยอีสานรสชาติแซ่บเสด็จสะเดาเครื่องดื่มขนมหวานอีกหลากหลายเมนูวันนี้ก็จะนำเสนอเมนูที่ทางร้านเขาภูมิใจนำเสนอครับอย่างแรกเลยก็คือไก่ย่างนั่นเองครับตัวละ220 บาทสั่งกันแทบทุกโต๊ะครับแล้วก็ขายดีทุกสาขาครับเป็นไก่ย่างที่เนื้อนุ่มหนังกรอบมีน้ำจิ้มแจ่วมาให้แต่จริงๆไม่ต้องจิ้มก็อร่อยนะครับเนื้อไก่จะค่อนข้างหนึบกว่าไก่ย่างทั่วไปแต่ไม่เหนียวต่อมาเป็นเมนูเมี่ยงปลากระพงราคา 399 ปลากระพงเขาก็จะใช้ปลาสดนะครับทำอย่างพิถีพิถันเอาก้างเอาอะไรออกหมดแต่ก้างกลางเขาไม่ได้ทิ้งนะครับเอาไปดัดให้งอแล้วก็ทอดใช้แต่งจานเพิ่มมูลค่าได้ส่วนเนื้อก็เอาไปทอดจนมันเหลืองกรอบเลยนะครับในชุดเมี่ยงปลาก็จะมีผักสดมาให้เต็มกระจาดเลยแล้วก็มีขนมจีนมีถั่วลิสงมีหอมเจียวกรอบๆน้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มถั่วตัดหวานๆมันๆครับเวลากินก็จับห่อเป็นเมี่ยงได้เลยเมนูต่อมาเป็นไก่ใต้น้ำครับเป็น recommend ของทางร้านเมนูแนะนำนะครับเป็นเมนูพื้นบ้านเลยที่ใช้ไก่บ้านสับทั้งกระดูกนะครับผัดเคี่ยวกับพวกเครื่องแกงพริกแกงสมุนไพรต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเมนูไก่ใต้น้ำเนี่ยถ้าเป็นวิธีทำแบบดั้งเดิมก็คือเขาจะทำให้สุกโดยวิธีการนึ่งโดยมีหม้อน้ำอยู่ด้านบนนะครับเครื่องแกงมันก็จะซึมเข้าเนื้อไก่มีน้ำขลุกขลิกนิดนึงแต่ที่นี่ก็จะเน้นความรวดเร็วแต่ว่าความอร่อยไม่ต่างกันเลยนะครับจานนี้รสชาติเผ็ดจัดจ้านดีจริงๆราคา179 บาทต่อมาเป็นเมนูส้มตำนะครับจานนี้เขาเรียกว่าตำฝากมารุมครับก็จะเป็นตำเหลาใส่ไหลบัวกรอบๆใส่หอยแครงนะครับมีกุ้งสดปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็มีขนมจีนกับไข่ต้มใส่มาให้ด้วยคงเอาไว้แก้เผ็ดนะครับสีสันก็หน้าตาน่ารับประทานมากๆจานนี้159 บาทแล้วก็จะมีตำป่าด้วยนะครับจานนี้ถูกเลย80 บาทครับตำป่าที่นี่ก็จะเครื่องแตกต่างออกไปจากร้านอื่นนิดหน่อยนะครับเป็นบางอย่างอย่างเช่นที่นี่จะใส่ยอดชะอมสดใส่ใบแมงลักด้วยนะครับแล้วก็จะมีผักกาดดองถั่วงอกแล้วก็หมูยอนี้ทั่วไปแต่ว่าเขาจะไม่ได้ใส่หอยโข่งนะครับแต่ว่าปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลยแต่ถ้าใครไม่กินปลาร้าก็สามารถสั่งเป็นตำไทยหรือตำข้าวโพดไข่เค็มแบบนี้ก็ได้นะครับจานนี้ก็80 บาทแต่ดูเขาทำมาให้ดิครับน่ากินมากตำข้าวโพดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเม็ดๆนะครับเป็นแพรแบบนี้แหละเคี้ยวอร่อยกว่ากันเยอะครับแล้วก็ไข่เค็มแยกมาให้ไม่ได้ตำรวมลงไปนะครับเมนูต้มยำแซ่บๆก็มีครับเป็นต้มยำปลาคังเป็นต้มยำน้ำใสหอมเครื่องสมุนไพรนะครับใช้มะนาวสดแล้วก็มะเขือเทศจะให้ความเปรี้ยวอมหวานนิดๆเนื้อปลาคังสดและไม่คาวเลยหม้อนี้ 179 บาท แล้วก็ที่ชอบอีกจานหนึ่งก็คงจะเป็นคอหมูย่างนะครับที่เขาจะไปหมักแล้วก็ย่างถ่านให้มันหอมๆแล้วก็จะมาทำเป็นน้ำตกคอหมูย่าง อันนี้บอกเลยสุดยอดครับแค่คอหมูย่างเปล่าๆก็ยังอร่อยแล้วนะครับมันนุ่มแล้วก็หอมด้วยเครื่องคั่วต่างๆ ทั้งข้าวคั่วพริกป่นคั่วนะครับที่ทางร้านเขาจะคั่วเอง รสชาติเข้มข้นจัดจ้านแล้วก็ตรงปกแน่นอนนะครับแล้วก็จะมียำหอยแครงด้วยหอยแครงก็ลวกมาแบบมีเดียมแรเลือดซิบๆนะครับแกะเนื้อมาให้เรียบร้อยแล้วยำใส่เครื่องต่างๆ มีหอมแดงตะไคร้ผักชี ปรุงรสด้วยน้ำปลามะนาวพริกเผานิดหน่อยนะครับ159 บาท เมนูอาหารจานเดียวก็มีนะครับจานนี้เป็นผัดหมี่โคราช หน้าตาจะคล้ายๆผัดไทยแต่ว่ารสชาติไม่ใช่นะครับผัดไทยจะมีเปรี้ยวหวานนะครับแต่ว่าจานนี้จะออกไปทางเค็มหวานใส่กุ้งด้วยนะครับถ้าใครชอบความเปรี้ยวก็บีบมะนาวเพิ่มลงไปทีหลังได้ แต่ก็ควรจะชิมรสชาติแบบต้นตำรับเขาซะก่อนนะครับเมนูของหวานก็ต้องห้ามพลาดไอศครีมไข่แข็ง ซึ่งเป็นไอติมกะทิโฮมเมดด้วยนะครับแทรกด้วยเนื้อไข่แดงในไอติมไอติมอร่อยนะครับไข่แดงก็ไม่มีความคาวเลย แล้วก็ให้เนื้อหนึบๆมันๆอร่อยดีครับถ้วยละ 45 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีเฉาก๊วยนะครับมีวุ้นเป็ดแล้วก็อีกหลากหลายเมนู ตอนที่เราไปถ่ายเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ทุกอย่างที่ร้านเขาอัปเดตไปหลายอย่างแล้วนะครับทั้งเมนูทั้งสถานที่หรือว่าโปรโมชั่นต่างๆ เราก็สามารถเข้าไปดูในเพจฝากมารุมปทุมธานีได้เลยนะครับหรือใครอยู่ใกล้ๆ อยากหาร้านอาหารอีสานอร่อยๆบรรยากาศดี ฝากมารุมร้านนี้กันหน่อยนะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 5 ทุ่มครับพิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวลงไว้ให้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ